โอ้ my god อื้อหือทำไมยางกระจายอย่างนั้นน่ะ เป็นเพราะว่าหมุนเร็วเกินไปเหรอ น่าจะเป็นการขึ้นโครงนะครับ เพื่อเอาพลาสติกมาคลุมทำเป็นโดมคลุมต้นไม้ ดูเขาทำง่ายจัง ยกเสียบยกเสียบไม่ถึงสิบวิได้เกือบสิบอัน อือหือสีสันอย่างแปรด อุปกรณ์เช่นนี้น่าจะเอาไว้เก็บพวกเอ็นตกปลาหรือเปล่าครับ มีช่องสำหรับเก็บตะขอเบ็ดอะไรเงี้ย เก้าอี้ก็สีแปรดไม่แพ้กันเลย เฮ้ย นั่นของกินนะครับ ทำเป็นลูกปิงปองไปได้ชะอุ้ย น่ารักจัง อืมมันสุดยอดมากเลยครับ เป็นการทำอาหารที่ create ยิ่งนัก เออ นี่คือรูปตรีศูนย์ใช่ไหมครับ ดีแล้วล่ะครับที่ลบออก นี่คือส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Noodle Semi Success Picture ไงสาระเน้นๆ สาระเลวนะสิ <laughs> ใช้เครื่องเขย่าขวดผสมสารอะไรน่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ มันเหมือนมีฟองอากาศลอยอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แต่เป็นสีขุ่น อือหือสไลเดอร์สีลุ้งทั้งสูงทั้งชัน หน้าหรรษาเป็นบ้า อือหือ ไปโคตรไวอ่ะยังกับขับโกคาร์ทเจ๊แกจะร่วงกลางทางไหมเนี่ย ถึงโดยสวัสดิภาพ จะอุ้ย มาร์กหน้าซะ นึกว่าไมเคิลเมเยอร์ อือหือ พอเอาแผ่นมาร์กออกแล้ว หน้าใส กิ้งเลย ผิวหน้าดีมาก อิจฉาจุง พื้นบ้านเองแบบนี้นึกถึงเกมตลกหกคเมนเลยครับ เสียดายไม่มีแล้ว นี่มันประตูวาร์ปของด็อกเตอร์สเตรนนี่ เอ๋แต่สิ่งที่ออกมาคือรถจากเรื่อง Back to the Future แถมคนขับคือ Baby Yoda จาก Star Wars อีหยังวะ เออ แค่ดูรถกำลังบดอัดหน้าดิน ก็ทำให้ฟินได้ นี่รอบเดียวได้เลยหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าต้องขับทับอีกสักรอบ อุบระ ผมคิดว่าคุณผู้ชมเดากันไม่ถูกแน่ๆ ว่านี่คือลูกอะไร มันคือ แตงโมนั่นเอง งงเด้งงเด้ เฮ้ย นี่รถอะไรเนี่ย ของเทสลาหรือเปล่า มีระบบขับเคลื่อนเองด้วย ดูไปดูมาคล้ายรถแทรกเตอร์เลยนะ แต่ไม่มีหลังคา บี เอ็ม รุ่นอะไรครับเนี่ย สีทองซะด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ ถึงจะเก่าแต่ยังเก๋าอะ ดริฟเป็นวงกลมอย่างเอาจ้าบจนใจเจ็บ ผมเห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัดนะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นการผลิตเคสมือถือหรือเปล่า อุ้ยชันมากเสียวร่วงจุง ดีนะครับเนี่ยที่เขาใช้โซ่ดึง ถ้าเขาใช้โซ่จูนี่เมาแย่เลย ถุยน้ำมันเหล้าโซจู เบาๆไปก่อน ไปชมการประดิษฐ์ดอกไม้งามๆ จากเปลือกถั่วกันครับ ส่วนถั่วอะไรนั้นผมจำไม่ได้ ตุ๊ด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 ปิ้ง ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มสีเข้าไปอีกนิด เป็นอันแจ่ม แม่จะโว้ย นี่มันคือเนื้อหมูใช่ไหมครับ มาเป็นม้วนเบลเลอร์เลย ยังกับม้วนเสื่อ ถึงแม้ชิ้นจะใหญ่ แต่ดูเขาหั่นง่ายมากเลย อุ้ย ให้ตายเถอะ นี่ไม่ใช่หมาจิ้งจอกนะครับ แต่น้องคือแมวพันธุ์เมนคูน เป็นแมวสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อือหือแม่นมาก แม่นจริง ตีแบบชี้เลือกเป้าได้เลยอะว่าจะเอาเป้าไหน ดูดิหนึ่งลูกหนึ่งเป้า กินหนมไหมอือหือใจเย็น <laughs> จะรีบไปไหนเนี่ย กินอยู่ตัวเดียว เออ ยังใจดีเว้ย เหลือไว้ให้ตั้งลูกหนึ่ง ปลายแท่งเหล็กถูกทับจนงอ เป็นตะขอ ถ้าเป็นเครื่องบินโดยสารในบ้านเราเนี่ย เขาจะมีบันไดแยกออกมาต่างหากใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้คือมีช่องเก็บบันไดในตัวด้วย เอ้า นี่เฝือกเหรอเนี่ย นึกว่ากางเกงเลกกิ้ง อย่างคือแถม colorful มาก ว่าแต่ไปทำอะไรมาครับเนี่ย ถึงต้องใส่เฝือกทั้งขาแบบนี้ เป็นการโกนขนอ่อนบนหน้าออกนะครับ เออ พอโกนขนออกแล้ว หน้าดูผ่องขึ้นมาเลยอะโอ้โห เป็นการคอสเพย์ที่ดูสมบุกสมบันมาก คอสเพย์เป็นตัวละครในเกมคนติดหม้อ รู้จักไหมครับ เนี่ยผมขึ้นรูปให้ดู นี่เป็นการทำสีผมใช่ไหมครับ อือหือ เอาซะอยากเห็นตอนที่ทำสีผมเสร็จแล้วชะมัดญาติ มันจะออกมาเป็นยังไงนะ ลายพาดลงมาแบบนี้ ถ้าเอาไฟไปลนแล้วจะทำให้แซะสีผนังเก่าออกได้ง่ายขึ้นเหรอครับ ความรู้ใหม่หรือเปล่า เปิดมาก็ทุบเอาทุบเอาเลย เดาว่าน่าจะเป็นเนื้อบดสำหรับทำแฮมเบอร์กนะครับ เอ๋ เอาสกรูไปเผาไฟจะทำให้ขันลงไปในไม้ง่ายขึ้นเหรอครับ ควันออกรูเพียบเลย How to เปลี่ยนถุงเท้ายาวให้กลายเป็นถุงเท้าสั้นซ่อนขอบ อือหือ สวยงาม ไม่ต้องเอากรรไกรไปตัดให้เสียของ เอ๊ะ เขาเปลี่ยนตัวอักษรนูนท้ายรถจากสีเงินให้เป็นสีทอง ด้วยวิธีการอะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่การทาสีลงไปอ่ะ อุ้ย สั่นน่ากลัวน่ากลัว พิมพ์ชิ้นงานสามมิติเป็นรูปอะไรวะ อย่าบอกนะว่า ลูกโป่ง ว้าว รถโบราณคลาสสิกยิ่งนัก เชดตรงประตูเป็นแบบเลื่อนนี่เกินคาดมากๆ นี่เอาไป modify ประตูมาใหม่หรือเปล่าเนี่ย เขาขายอะไรน่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ มีใส่มะม่วงสุกลงไปด้วย แต่ส่วนผสมอื่นไม่รู้ว่าคืออะไร จะว่าโยเกิร์ตก็ไม่น่าใช่ โอ้โอ้แต่น่าลองแฮะ อิจฉากระบองสองท่อนชะมัดที่ถูกเธอควง แถมควงอย่างพริ้ว โอ้โห แม่นสัตว์ป่าคนบ้าอะไรทั้งเก่งทั้งน่ารัก อุ้ยตายขนมรูปกระต่าย น่ารักสะบัด เป็นการใช้ลวดเหล็กร้อนๆนะครับ ในการตัดก้อนโฟมให้ได้รูปร่างตามที่ออกแบบไว้ ว่าจะไม่ฟินแล้วเชียวแต่อดไม่ได้ นี่เป็นเก้าอี้ไม้ที่ดีไซน์การพับเก็บออกมาได้อย่างน่าประหลาดใจยิ่งนัก ขอชาบูคนออกแบบเลยอะ อื้อหือกระโดดงาบเต็มปากเต็มคำขนาดเหยื่ออยู่เหนือน้ำนะเนี่ย ขอทำงานแป๊บนะลูก
เอ้ยหนุกจังหนุกจังทำงานอะไรไม่ต้องทำหรอก
กูว่าสงสัยวันนี้ได้กินนกย่างแน่ๆ จะมีบุญได้ขับกับเขาบ้างไหมนะรถเปิดประทุนแบบนี้ โอ้โห ระบบการปิดหลังคา โคตรนิ่ง โคตรนิ่ม นกอะไรเนี่ย อ๋อ นกปลอมนี่เองปะโทขยับปากพะงาบพะงาบใส่หัวได้ด้วย ใช้ถ่านหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ของเล่นปืนลูกซองสั้นน่าสนใจ ชอบตอนใส่กระสุนนี่แหละ เหมือนลูกซองสั้นจริงเลย เชด โอ้ my god ปั่นเหมือนนัดกันมาเลยอะเป็นแถวเรียงหนึ่งมาเชียว ผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีเครื่องตัดสกอตเทปแบบนี้ด้วยอะไม่ต้องทำอะไรเลย รอดึงสกอตเทปที่ตัดแล้วไปใช้อย่างเดียวพอ คุณค่าที่ร้านรับห่อของขวัญคู่ควร ตัดผ้าแบบนี้น่าจะทำเป็นปลอกแขนหรือเปล่า เอ๊ะแต่มันดูยาวจัง ไปชมโชว์น่ารักน่ารักจากน้องวานเบลูก้ากันครับ ให้ตายเถอะซิกแพคน้องมาเป็นลูกเลยอะเห็นแล้วรู้สึกใจเกเรเลยนะเนี่ย แผ่นไม้ที่กำลังบรรจุลงกล่องน่าจะเอาไว้ปูพื้นนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ทำมาจากไม้จริงๆ หรือว่าทำมาจากวัสดุอื่นครับเนี่ย เอาเลยเฮียทำอะไรก็ทำ ผมซ้อมเบิงอยู่แน่ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้เมื่อมีไฟ ไฟ ไฟ ลุกขึ้นถุยไม่ใช่เล่นรอบกองไฟ เอ้าทำไมไปเล่นทรายอย่างนั้นล่ะครับหยอกหยอกหยอกภาชนะที่เททรายออกมานั่น มันคือแก้วใช่ไหมครับทำจากไม้เหรอ มองมันผ่านนึกว่าหิน อันนี้แอบงงนะเนี่ย ไม่สิ ไม่แอบหรอก งงเลยล่ะว่าทำอะไร ทุบตรงไหนสีเต็มช่องตรงนั้น เหมือนเขาทุบไอ้แผ่นเนี้ยให้ติดกับอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นพวกยางหรือเปล่า เออ สะดวกดี เชิงเทียนแบบใส่ถ่าน เทียนไม่ดับแน่นอน ถ้าถ่านไม่หมด แล้วก็ไม่ละลายด้วย เครื่องดื่มอะไรเนี่ย บรรจุขวดเรียบร้อยแล้วก็ยังเอาไปห่อกับพลาสติกอีก ทำให้ดูพรีเมียมมากๆ ไปดูไอเดียการจัดตู้ปลาสไตล์มินิมอลแจ่มๆกันครับ โดยการเอาเมล็ดพืชอะไรสักอย่างนะครับ มาปลูกในโหลในตู้ปลาแบบนี้ ว้าว
เฮ้ยมีความสุขจังเลย วันนี้ได้มาเที่ยวห้างเฮ้ยอยู่แต่บ้านอยู่แต่ในกรงมานาน น่าเบื่อมากเฮ้ยว่าแต่โซนอาหารนกอยู่ไหนอะพาไปดูหน่อยดิ
เอ๊ะ มันคือเครื่องอะไรวะ ไอตัวเครื่องมันมีลูกกลิ้ง เอ่อ ดูดสีเข้าไปในเครื่องด้วยครับ ให้ตายเถอะ รถเป่าใบไม้แห้งแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ถ้าเป็นไอ้เครื่องเป่าที่เขาถือมาเป่าน่ะ ผมเคยเห็นอยู่เห็นบ่อยด้วย แต่มาเป็นรถแบบนี้เพิ่งเคยเห็น เขาจะเอาไอ้แผ่นเนี้ยมาตัดตามรูปที่แปะไว้ใช่ไหมอืม น่าจะเป็นพลาสติกหรือเปล่า ไม่ใช่แก้วอะ โยนอ้อมหลัง แล้วกระโดดดังซัมเมอร์ไหลโยนไปที่ผนังแล้วลงแป้น ว้าว ราวกับเห็นสายลมเป็นเส้นยังไงอย่างนั้น ทั้งที่จริงแล้วมันคือหิมะที่ปลิวนะฮะ งามแต้ โอ้ น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ เฉือนลบคมที่ปลายท่อเหล็กอะ โห อันนี้งงจริงแฮะ ว่าทำไมทำไม เดาว่าเป็นวิธีการคัดเม็ดที่กลมหรือเปล่า เดี๋ยวนะพ่อหนุ่มไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือสนุกอะไรเลยเหรอ หน้าน้องเหมือนโดนบังคับมา <laughs> ว้าว อือ อืม สุดยอด เอา ซี จี มาประสานกับของจริงได้อย่างลงตัวสุดๆ เออเว้ย ไม่ต้องซื้อแบบถ้วยเลย ซื้อแบบซองมาแล้วเติมน้ำร้อนลงไปแบบนี้ก็ได้ ถูกกว่าด้วย ไอเดียดี ดีก็บ้าแล้ว <laughs> หาทำไปเรื่อย โอ้ เอาแผ่นอะไรมาติด ทำเป็นลวดลายไม้ครับเนี่ย แต่เนียนนะ อุตตะ มีการใช้เตารีด รีดด้วยเหรอ รีดให้มันติดเหรอ ไปดูเครื่องบดกำลังแดก บับเบิ้ลกันกระแทกกันครับ แม่พอติดลูกตาเข้าไปแล้วมุ้งมิ้งเชียว เครื่องคัดแยกข้าวโพดแห้งเหรอ ผมว่าไม่ได้คัดแยกอะไรหรอกมั้ง น่าจะแบ่งให้มันเท่ากันมากกว่า อุ้ย ดูดโหดโหด เครื่องอะไรวะ เครื่องบดต้นไม้ทำเป็นปุ๋ยหรือว่ายังไง ใครทราบบ้าง อย่า อย่าบอกนะว่า นี่ก็คือแตงโม คือกัน อือหือ ลูกยาวซะด้วย ชะอุ้ย มาอย่างกับ เอ็น พี ซี ในเกม พี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตแปรงขัดพื้นกันครับ รู้สึกจะทำแค่สีเดียวเลยนะ คือสีแดง แสงดี ผลทำไมไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ใส่อะไรเข้าไปในพริกแห้งอ่ะ ข้าวเม่าเหรอ แปลก
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน